รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีพี่น้องนักโขกหมากรุกทุกท่านครับนำบันทึกแต้มบุกของ เอ ไอ มาเสิร์ฟกันอีกแล้วครับผมขาว เอ ไอ บ้างครับ แดงเป็นผู้เล่น PlayOK เอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะครับแต่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูแต้มบุกกันเลยดีกว่าครับทุกคน เอ ไอ เปิดกระดานด้วยเม็ด ดูว่าจะใช้รูปทรงไหนมาสู้กันระหว่างคู่นี้ ดันเบี้ยคู่กลาง โอ้โหสามเลยจ้ะ จังหวะนี้อุปการซ้ายมาขู่หน่อยครับ ตั้งม้ายง ตั้งม้าขวายังไม่โยง อืมแข็งโป๊กเลย center ของ เอ ไอ โคนไปอีกตัวหนึ่ง โอ้โห จังหวะนี้เปิดเบี้ยบ่อล่ออีกแล้ว เอ ไอ ไม่สนครับ เอาเบี้ยก้ามปูไปงัดเลย โดนดอกนี้เป็นไง เอ ไอ โอ้โห เคล็ดขัดยอกครับ แอดดอกนี้ อ่ะ จังหวะนี้ถล่ม center ครับสำหรับสีแดง ขาวยันไว้ก่อนด้วยเบี้ยสูง โอ้โห เอาแล้วครับ หาตำแหน่งม้า หมุนมาเกาะ น่าจะสวยสำหรับเบี้ยริม เอาละกินตัดเปิด center ไปก่อน เอ้า ประเคนไปให้อีกตัวหนึ่ง โอ้โห ใจเย็น เอ ไอ ดูครับเนี่ย ไม่ยงไม่เย็นมาแล้วครับผม โอ้โห จับเบี้ยยัดปากเลย อ่ะ จังหวะนี้ครับผม ขยโยกม้าขึ้นไป ไล่โคน เอาละครับ ก็ยังแข็งดู เอ ไอ แข็งละแอด เติมโคนอีกตัวจะแข็งไหม โอ้โห ตั้งการ์ดสูงเลยสำหรับหมากแดง ดูครับเนี่ย อ่ะ ใช้ม้าเกาะเบี้ยริมด้วย ผูกโคนด้วย ส่งกำลังใจเชียร์ผู้เล่น PlayOK กัน เจองานช้างซะแล้วครับ ดูว่าจะล้มช้าง เอ ไอ ได้ไหมสำหรับคู่ต่อสู้ จังหวะนี้กินเข้ามาเลย อ่ะไม่เก็บไว้ให้เป็นเสี้ยนหนาม ยังเหนียวอยู่ เอ ไอ โอ้โหแล้วจะเจาะเขายังไง เอ ไอ แน่นตับขนาดนี้สำหรับหมากสีแดงครับ อือหือ เรามาดูวิธีกัน ดูครับเนี่ย โอ้โห เรียกว่า ไม่ห่างกันเลยครับสำหรับหมากสีแดง ช็อตนี้อ่ะ ขยโยกม้ามา ปีกซ้าย เอ ไอ ซ้อนเรือดูซิเนี่ยแต่ละแต้มเอาละ ไม่รู้จะเดินอะไรครับผมเดินเรือยังเชิงไว้ก่อน ช็อตนี้ครับผมเอาไล่เม็ดเข้าไป โยกม้ามาริมกระดานเกาะเบี้ยไว้ก่อน ช็อตนี้ขึ้นขุน ถามต่อสนไหม เอ ไอ อ่าสนใจครับ กินเข้ามา โอ้โหอยู่ไม่ได้ม้าแดงโดนแทงอย่างนี้ เอาละ เอ ไอ เริ่มใช้แต้มเบี้ยซ้อนเออเรือซ้อนเอาละจังหวะนี้เติมคนขึ้นไป ดูครับความร้ายกาจ ของเรือ เอ ไอ โอ้โห ถามต่อดอกนี้ จัดไหมผู้เล่นไปโอเคใจเย็นแอด ถ้าเล่นตามเกม เอ ไอ นี่เดี๋ยวหัวหมุนหมดครับผมโอ้โหขนาดไม่ตามเกมก็ยังหมุนติ้วติ้วแล้วตอนนี้เอาละอ่ะขอสวนหน่อยเบี้ยคู่ริม เอ ไอ ไม่สนครับทำอะไรทำไปปีกซ้าย โยกมาอีกแล้วโอ้โห เบี้ยหน้าขุนกลายเป็นจุดอ่อนทำไงดี อ่ะ กดมันไว้ก่อนม้าขาวโอ้โหเอาละครับโดนแก้ เอ ไอ จัดยังไงดีดอกนี้ครับผมจับโคนครับผม ตอกไปทีหนึ่งปุ๊กอยู่ไม่อยู่อ่ะยังเหนียวอยู่ครับอือหือดูครับเนี่ยแต้มนี้ กินตัดเม็ดเลย เปี้ยงเข้าให้ โอ้โหเรือ เอ ไอ นี่อันตรายจริงๆอ้าวลูก อือหือตอนเข้ามุมร้อยศพอีกแล้ว โอ้โห เอ ไอ นี่เป็นอะไรกับมุมนี้หรือเปล่าครับเนี่ยช็อตนี้ครับเบียร์ขาด ใช้ม้าจับกิน ไม่ไหวครับไม่เก็บไว้ให้เป็นเสี้ยนหนามครับตัดโคนออกไปเลยตัวหนึ่ง โอ้โหช็อตนี้ครับผมนะ ไม่ทำอะไรก็ไม่ได้ครับผมมันจะลุกจนนะสำหรับหมากสีแดงต้องจำใจครับช็อตนี้ อ่า เอ ไอ นี่ บังคับตาเดินได้สุดยอดจริงๆเอาละครับช็อตนี้แลกหมัดแลกม้ากัน ไม่ให้ครับผมเรื่องอะไรจะให้นี่แน่ ไม่ให้กินแม่งเลยครับผมไม่ฟังเสียง โอ้โหเก็บไว้ไม่ได้ครับม้าตัวนี้เพราะมันจะติดลุกจน เอาละ ม้าสู้เรือสู้เม็ดอีกโอ้โห ม้าเหงื่อแตกโซกเลยตอนนี้ ลุกอ้าว จูบมันซะเลยนี่แน่ อ่ะสอยเบี้ย เอ ไอ ไปตัวหนึ่ง เอ ไอ โยกมาเล่นริมเฉย อ้าว ลุก จูบมันซะเลย โอ้โห จูบจนหน้าแดงเลยครับสำหรับม้าแดงไป พยายามหาทางหนีครับ ออกจากมุมไม่ได้ครับโอ้โห เอาละไปครับโกยอย่างเดียวจะถึงฝั่งฝันไหมสำหรับขุนแดงโอ้โหและช็อตนี้ ดันไปเดินมาซะแล้วสำหรับ ผู้เล่น PlayOK นะครับผมก็อย่างนี้ก็มอบตัวครับ เอ ไอ เขาก็ทำลูกจนด้วยแต้มนี้เลยโอ้โหสุดจัดดัตเซียจริงๆครับสำหรับการบีบคั้นหมากของ เอ ไอ นะครับผมก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากลยุทธ์กัน ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตามเจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักโกกทุกท่าน